The villages referred to by my Cambodian colleague earlier are in Thai territory, full stop. In fact, they exist because Thailand made the humanitarian decision to open up our borders in the late nineteen seventies for hundreds of thousands of Cambodians fleeing the civil war in their country to seek shelter in Thailand. We made this decision out of compassion and humanitarian principle. And, and as a young diplomat, I witnessed the scene myself. Although the civil war has ended and the shelters were closed, the Cambodian villages have expanded over the decades. And despite Thailand's repeated protests, Cambodia has ignored those requests to address this encroachment. And when ret- peace returned to Cambodia, we were there to rebuild and to rehabilitate the Cambodian nation to sustain peace. We built homes, roads, hospitals, because peace in Cambodia is in Thailand's interest. This is what neighbors should do for one another.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวมีเรื่องใหญ่ในเวทีโลกมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าคนไทยหลายคนปรบมือให้รัวๆ หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเรา คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ขึ้นเวทีประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ครั้งที่ แปดสิบ แล้วจัดหนักจัดเต็ม ฟาดกลับกัมพูชากลางเวทีโลกเลยทีเดียว คือปกติแล้ว เวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีใหญ่มากนะคะ หัวหน้ารัฐบาล ผู้นำประเทศ รวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศจากทั่วโลก จะมาพูดแสดงวิสัยทัศน์กันตรงนี้ ซึ่งเป็นเวทีที่โลกจับตามองเลยค่ะ คุณสีหศักดิ์ขึ้นไปครั้งนี้ เป็นครั้งแรกในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ก็เรียกได้ว่าเปิดตัวได้อย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ เพราะไม่ได้พูดแค่เรื่องบทบาทไทยกับโลก แต่ยังใช้โอกาสนี้ชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ที่อีกฝ่ายพยายามบิดเบือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วย คุณสีหศักดิ์เริ่มต้นด้วยการย้ำจุดยืนของไทยว่า เรายืนหยัดเพื่อสันติภาพ พร้อมทำงานร่วมกับนานาประเทศ เพื่อความมั่นคงและการพัฒนาอย่างยั่งยืน แต่พอพูดถึงกรณีชายแดนกับกัมพูชา คุณสีหศักดิ์ก็พูดตรงๆเลยค่ะว่า ฝ่ายกัมพูชายังคงแสร้งทำตัวเป็นเหยื่อครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งที่ในความจริง คนที่เป็นเหยื่อตัวจริงคือทหารไทยที่เสียขาจากทุ่นระเบิด เด็กๆที่โรงเรียนถูกโจมตี และประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ถูกลูกหลงจากจรวด คือฟังแล้วขนลุกนะคะ เพราะนี่คือการพูดในเวทีโลกที่สะท้อนว่าความจริงไม่ใช่สิ่งที่กัมพูชาพยายามเล่า อีกจุดที่ชัดเจนมากคือเรื่องที่กัมพูชาพูดถึงหมู่บ้านหนองจานหนองหยาแก้ว คุณสีหศักดิ์ยืนยันกลางเวทีค่ะ ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นอธิปไตยของไทยไม่ใช่กัมพูชา และยังเล่าย้อนให้ฟังด้วยว่า ตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไทยเคยเปิดพรมแดนให้คนกัมพูชาที่หนีสงครามเข้ามาพักพิง ด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม ซึ่งพี่สาวว่าตรงนี้สะท้อนภาพเลยว่า ไทยเมตตาแค่ไหน แต่เมื่อเวลาผ่านไป หมู่บ้านของคนกัมพูชาก็ขยายจนรุกล้ำเข้ามาในเขตไทย แม้เราจะประท้วงกี่ครั้ง ฝ่ายนั้นก็เพิกเฉยค่ะ คุณสีหศักดิ์ไม่ได้แค่โต้แย้งนะคะ แต่ยังย้อนถามกลับไปตรงๆว่า กัมพูชาจะเลือกเดินบนเส้นทางแห่งการเผชิญหน้า หรือจะเลือกเส้นทางแห่งสันติภาพ คำถามนี้คือเหมือนวางให้ทั้งโลกได้คิดว่า จริงๆ แล้วใครที่ต้องการสร้างปัญหา ใครที่อยากให้เกิดสันติภาพ นอกจากเรื่องชายแดน คุณสีหศักดิ์ยังใช้โอกาสนี้ย้ำว่า ไทยพร้อมยืนหยัดบนหลักการพหุภาคี เคารพกฎบัตรสหประชาชาติ และพร้อมทำงานร่วมกับทุกฝ่ายเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความแตกแยกค่ะ หลังจากข่าวนี้ออกมา ชาวเน็ตก็ปรบมือให้แบบไม่หยุดเลยนะคะ หลายคนบอกว่า สุดยอด แบบนี้แหละรัฐมนตรีต่างประเทศไทย มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ต้องแบบนี้แหละถึงจะสั่งสอนได้ ไม่ใช่อ่อนข้อให้อีกฝ่ายจนย่ามใจ อีกหลายคนก็บอกว่า ขอบคุณคุณสีหศักดิ์ที่เข้ามาทำงานในรัฐบาลนี้ และขอเป็นกำลังใจให้ในการต่อสู้บนเวทีโลก พี่สาวว่าครั้งนี้ถือเป็นการเปิดตัวที่สมศักดิ์ศรีของคุณสีหศักดิ์เลยนะคะ ที่ไม่ใช่แค่พูดสวยๆบนเวที แต่เป็นการยืนหยัดเพื่อความจริง และเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศไทยด้วย เพราะสุดท้ายแล้วสันติภาพมันต้องตั้งอยู่บนความจริง ไม่ใช่การบิดเบือนเรื่องราวค่ะ วันนี้พี่สาวเล่าข่าวไว้เท่านี้นะคะ ใครฟังแล้วรู้สึกภูมิใจ แชร์กันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ